ดีจ้าสบายดีพี่น้องปองปายคนไทยคนลาวทั่วทุกมุมโลกเลยจ้ามาเมืองได้จ้ามาด้านอันเพื่อนน้องสาวได้จ้ามา ยำหอยนางรมนะคะมาเมืองได้จ้าเด้อมาสิแซ่บแซ่บเด้ออยู่แถวบ้านพี่น้องปองปายสุขุสุขคน เอาเอาเอา ใส่ลงไปใส่ลงไป นะคะ ขายเด้อค่ะเด้อยำหอยนางรม คุณน้องทำอร่อยมากนะคะ รถแต่สีส่วนซานส่วนซานพออยู่หนาโรงเรียนนะจ้าพี่น้อง ไปไปใส่ไป ใส่หอมอัน ต้นอันหัวหอมตอนนี้ก็ใส่ต้นหอมได้จ้า
ไม่ใส่ตะไคร้นะจ๊ะร้านนี้
ร้านนี้ไม่ใส่ตะไคร้นะคะไม่ใส่ตะไคร้นะคะ ไม่ใส่ตะไคร้นะคะ วิ แม่ค้ากับไล่เสือพุ่นเด้อ แม่ค้ากับปลุกใจเสือปลาเด้อจ้า อันนี้แครอทน้องลิงกังนะจ้า นี่แครอทใส่ลงไปจะได้สวยนะคะ นี่อ่ะ ใส่ลงไปจ้า จ้านะจ้านะจ้านะจ้านี่แหละกับแก้มชั้นเลิศกับแก้มชั้นเลิศ กับหมูกระทะด้วยจ้า ติดไปเนี่ย เสร็จไปนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะแซ่บๆไข่ยำหอยนางรมนะจ๊ะจวดสวัสดีจ้าเดี๋ยวมาพบกันใหม่จ้าอย่าลืมกดไลค์นะจ้า